ครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกๆท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า เบี้ยชะเง้อหงายนะครับอ่ะ ก็ อยู่ในเว็บไซต์เพลย์โอเคครับวันนี้ก็จับคู่มาเจอกับท่านมหาเทพนะครับเป็นหมากสีดำนะครับ เปิดด้วยรูปทรงอะไรยังไม่รู้นะครับส่วนไก่เก้าฟ้าก็ขึ้นไปเลยครับ ม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับจังหวะนี้ขึ้นเบี้ยสกัดขึ้นไปก่อนนะครับ คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยคู่กลางมานะครับ ท่านมหาเทพเปิดเบี้ยคู่กลางมาก็ไปครับนะครับเสริมม้าขึ้นไปอีกหนึ่งตัวป้องกันเขาทิ่มสูงนะครับ สีดำเสริมเม็ดขึ้นมาสู่กลางกระดานเราก็เสริมโคนขึ้นไปครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในการโอเพนนิ่งนะครับอ่ะเผยรูปหมากมาแล้วนะครับ น่าจะเป็นม้าเทียมขุนพล คู่นะครับหรือว่ากระบองคู่นะครับเราก็ปูเบี้ยทางด้านปีกขวาขึ้นไป นะครับ ปีกขวาเสร็จแล้วก็ปูปีกซ้ายขึ้นไปครับ นะครับถ้าไม่ทำอะไรเราก็จะปูห้าหกเบี้ยไปเลยนะครับห้าเบี้ยหกเบี้ยก็ว่ากันไปนะครับ <coughs> สีดำขยับขุนครับจะนำขุนมาเข้าป้อม เราเราก็เสริมโคนขึ้นไปครับนะครับเสริมโคนขึ้นไปเรื่อยๆสีดำระเบิดเบี้ยตัวนี้ขึ้นมานะครับบังคับให้เราต้องกินนะครับ บังคับให้เราต้องกินกินตัดออกไปครับ นะครับ สีดำใช้เบี้ยกินตอบนะครับเราก็ปูเบี้ยปูสามไปครับทางด้านปีกขวาครับ เราจะโจมตีเบี้ยนะครับแล้วก็โจมตีโคนนะครับ สีดำขึ้นขุนครับ ทิ่มเบี้ย ขึ้นไป เสียสอง ยังไม่อยากเสียสองนะครับ จังหวะนี้ก็ ไปครับเสริมม้าขึ้นไปอีกหนึ่งตัวครับนะครับ สีดำจะทำไงครับเดี๋ยวเราจะทิ่มเบี้ยริมนะครับทิ่มเบี้ยริมให้เขาเสริมขึ้นมา จังหวะนี้สีดำ ระเบิดเบี้ยตรงนี้ขึ้นมาเรือเราขาดอยู่เนาะ กินขึ้นไปเม็ดเป็นไล่ก็ได้ อืม จังหวะนี้นะครับหุบเรือมาครับนะครับ ก็เป็นบันทึกเกมนะครับบันทึกเกมที่เล่นกัน เมื่อครั้งก่อนนะครับ จังหวะนี้หุบเรือมาแล้วนะครับ จริงๆแล้วน่าจะกินเลยนะครับกินเลยแล้วก็เรือกินขึ้นมาแล้วก็เม็ดไปไล่นะครับแล้วก็ทิ่มริมนะครับ ก็เสียจังหวะไปแล้วนะครับ จังหวะนี้อีกหนึ่งจังหวะนะครับ นะครับไก่เก้าฟ้าใช้เบี้ยกินนะครับจริงๆแล้วนะครับเราใช้เม็ดกินดีกว่านะครับใช้เม็ดกินดีกว่าว่าเบี้ยดำเนี่ย ที่ลอยอยู่เนี่ยในอนาคตก็จะเป็นเบี้ยที่ฟรีนะครับนะครับก็เป็นข้อแนะนำนะครับนะครับเราก็มาถอดแต้มกันไปในตัวนะครับก็ถือว่าเบี้ยตัวนี้ไก่เก้าฟ้าใช้เบี้ยกินไม่ดีนะครับสีดำเลยขยายตัวมากขึ้นมานะครับ มามันจะมาลงบ่ออะไรประมาณนี้นะครับไก่เก้าฟ้าก็ ทิ่มริมครับนะครับตามแผนการที่วางไว้นะครับเมื่อกี้ต้อง ชิงทำก่อนนะครับ ไปเสียจังหวะนิดนึงนะครับ คู่ต่อสู้เลยเสริมขึ้นมาครับแล้วก็ ดันใส่โคนครับโคนเขาหลบได้เลยครับในตำแหน่งนี้นะครับในจังหวะนี้ครับแต่ว่าก็ยังดีอยู่ครับเพราะว่า เบี้ย สูงสองตัวเนี่ยสามารถค้ำโคนนะครับทำให้โคนของสีดำไม่ได้ใช้งานหนึ่งตัวอ่ะก็พอเล่นกันได้ครับนะครับจังหวะนี้ถอยมากลับมานะครับประจำตำแหน่งสีดำก็เลยเอาเรือมาโจมตีครับจับเม็ดไว้ก่อน นะครับทำท่าจะซ้อนเรือนะครับ จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าก็ระเบิดเบี้ยขึ้นไปนะครับ เพื่อให้สีดำแทงเข้าใส่เม็ดเราก็จะกินสองนะครับเม็ดไหลขึ้นมา แล้วก็หนีมาแล้วก็แทงเบี้ยไล่เม็ดในอนาคตประมาณนี้นะครับ สีดำจะเอากับเราหรือเปล่าสีดำไม่เอาครับเสริมโคนขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับ จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าก็เลยระเบิดเบี้ยขึ้นไปครับ ครับต่อล้อต่อเถียงนะครับท้ารบท้าฟันกันไปเลยนะครับ สีดำก็ไม่สนครับเอาเรือมาซ้อนนะครับ เรือมาซ้อนจะมาต่อเรือ จะกินเรือด้านขวามือของเรานะครับลอยอยู่นะครับ จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าก็เลยยกม้าขึ้นไปครับก็ตำแหน่งนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็เป็นการป้องกันเรือของสีดำนะครับ ที่จะมาก่อกวนของเรานะครับ สีดำเลยได้โอกาสครับยกม้ามาลงบ่อนะครับ ไก่เก้าฟ้าเริ่มเสียเปรียบหมากติดติดยังไงพี่กลพี่กลครับมีตำแหน่งรุกอีกหนึ่ง ตำแหน่งด้วยนะครับจังหวะนี้ก็เลยหลบครับ ไม่ให้รุกครับนะครับ ท่านมหาเทพหมุนม้ามาอีกหนึ่งตัวครับ จังหวะนี้ก็เลยได้โอกาสนะครับ นะครับได้โอกาส ที่จะบุกขึ้นไปครับเอาโคนไปไล่ม้านะครับ สีดำจะหนีม้าหรือเปล่าไม่หนีครับโอ้โหเสริมตัวหมากขึ้นมาครับถ้าเรากินก็อาจจะใช้เบี้ยนะครับ เบี้ยที่ตำแหน่งขอไข่นะครับขอไข่ห้ากินเข้ามานะครับแล้วได้แท่นครับ ถ้าเรากินในตำแหน่งนี้จะเป็นรองนะครับดังนั้นไก่เก้าฟ้าก็เลยไม่กินครับกินเบี้ยตัวนู้นดีกว่านะครับกินเรียกโคนขึ้นมาครับเรามีโคนสองตัวเดี๋ยวเราจะเอาโคนไปต่อครับ สีดำใช้อะไรกินเอ่ยใช้โคนกินขึ้นมาครับ ไก่เก้าฟ้าก็เลยโยนโคนขึ้นไปให้อีกหนึ่งตัวครับที่เราเล่นแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าโคนของสีดำไม่ได้ใช้งานหนึ่งตัวครับนะครับโคนของเราสองตัวใช้งานพร้อมใช้งานครับจังหวะนี้เอ้า สีดำตัดสินใจกินแบบนี้ เรากินเรือขึ้นไป อ๋อกะจะรุกกินเรือฝั่งขวามือนะครับเรือที่ขาดอยู่นะครับ สีดำคิดผิดนะครับเพราะว่าสีขาวนะครับไก่เก้าฟ้าสามารถนะครับ ใช้เรือกลับมาบังได้นะครับ ครับก็เลยถอยเรือกลับมาบังนะครับก็จะเป็นม้าแลกเรือไปนะครับ สีดำจะทำยังไงครับในตำแหน่งนี้ครับ ไหนๆก็เลยตามเลยครับสีดำก็เลยเอาเรือมากินนะครับไก่เก้าฟ้าก็เอาขุนกินขึ้นไปเรียบๆนะครับกินเข้าไปเรียบๆต่อต่อไปสีดำเดินครับก็เลยโยกม้ามาจับกินเบี้ยเบี้ยตัวนี้เราให้ไม่ได้นะครับ นะครับตัวครึ่งตัวก็ผูกไว้ก่อนครับ ถ้ามีจังหวะ เราค่อยว่ากันครับผูกไว้ก่อนครับนะครับ ต่อต่อไปสีดำโยนโคนมาโคนตัวนี้เก่งนะครับเราจะปล่อยให้มายืนอยู่หน้าขุนเราไม่ได้ครับ นะครับกินไปเลยนะครับเรามีโคนสองตัวโคนเราพร้อมใช้งานนะครับจังหวะนี้กินเข้าไปสีดำใช้ม้าถอยกลับไปกิน ทางนั้นเราก็เดินขุนครับเอาขุนเข้าไปครับนะครับเดี๋ยวจะโยกไปทางด้านปีกขวานะครับไม่ให้ม้าของสีดำได้ทำงานนะครับ สีดำเริ่มรู้ตัวแล้วครับนะครับเลยถอยโคนนะครับถอยโคนกลับมาเพื่อจะนำมาใช้งานแล้วก็ดันขุนขึ้นไป สีดำไม่สนใจครับไหลโคนขึ้นมาอย่างเดียวจังหวะนี้แล้วก็เอาเรือออกคลองครับ ไปหาก่อกวนบ้างนะครับนะครับ ก็หมากก็ยังไม่ได้เป็นต่อเป็นรองกันมากมายนะครับก็เป็นสักม้าสู้สักเรือนะครับจังหวะนี้สีดำ ไหลโคนขึ้นมาแล้วก็เอาเรือไปลุกปักกันไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับสีดำท่านมหาเทพก็เลยถอยหลังกลับไปเรียบเรียบนะครับ เราจะทำยังไงต่อครับในตำแหน่งนี้ก็ เดี๋ยวเขาต้องเอาโคนมาต่อครับเอาโคนมาต่อเรายกม้าขึ้นไปครับยกม้าขึ้นไปผูกโคนก่อนนะครับสีดำทำยังไงโยนโคนขึ้นมาจริงๆครับ โยนโคนมาตำแหน่งนี้ถ้างั้นเราเอาเรือจับม้าครับ จับม้าเรียบๆไปก่อนนะครับ เผื่อหลุดจังหวะครับได้กินม้าฟรีได้นะครับในตำแหน่งนี้ครับสีดำไม่ยอมครับถอยโคนกลับถอยโคนกลับไปแล้วก็อ่ะ ไหนก็ได้นะครับขอรุกปักไปอีกหนึ่งดอกครับ นะครับสีดำเดินขุน อืมอยากจะปลดอาวุธนะครับจังหวะนี้ก็เลย ถอยม้าครับจะนำม้ามาต่อม้านะครับ สีดำเดินขุนขยับเข้ามานะครับ ขยับเข้ามายังไม่น่าจะมีอะไรนะครับจังหวะนี้ยกม้าขึ้นไปต่อม้านะครับ โอ้โหสีดำครับถอยเม็ดครับไก่เก้าฟ้าลืมดูครับเรือกลับไม่ได้ครับนะครับ ก็กลับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับโยกไปจับกินเบี้ยริม ขุนติด โยกกลับมา ที่จอจานแปด ขุนติด โยกกลับมาให้เม็ดให้เบี้ยผูกโคนไล่โคนไล่เรากินม้า ถ้าเขาใช้เม็ดกินเรากินม้าสองหนึ่งใช้ม้ากลับไปกินปุ๊บ เราก็กินเบี้ยตรงหน้าโคนเราสองหนึ่งก็จะเป็นต่อเบี้ยหนึ่งตัวครับเบี้ยชะเง้อหงายนะครับจังหวะนี้ก็ไปครับนะครับแหมคิดน้อยเป็นนิดนึงโดนทุกทีเลยนะครับสีดำก็เลยติดมาครับติดมาแล้วก็ถอยกลับมาอีกครับล้อหลอกกันนิดนึงครับ นำเรือมาให้เบี้ยผูกครับ สีดำธรรมหาเทพก็เลยถอยโคนมาจะกินเรือแหมจะกินเรือสองหนึ่งนะครับ แบบนี้ไม่ได้ครับนำเรือตัดม้าเลยนะครับส่งคืนไปนะครับสีดำใช้ม้ากินนะครับใช้เม็ดกินเราก็เอาม้ากินม้าสองหนึ่งเลยนะครับจังหวะนี้เราก็มีโอกาสครับได้กินเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับนะครับ สีดำกินขึ้นมาเราได้กินสองหนึ่งนะครับ ก็มีเบี้ยชะเง้อหงายครับนะครับเบี้ยความเป็นต่อเบี้ยหนึ่งตัวนะครับ สีดำเห็นดังนั้นก็เลย นำเม็ดมาไล่ครับโอ้โหอยู่ไม่ได้แล้วเมืองบางกอกจะบอกให้ครับถอยดีกว่าครับไม่เอาดีกว่าครับสีดำก็ยังไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้นะครับโอ้โหขนาดมีตัวน้อยกว่าครับบุกหน้าดูนะครับเสริมโคนขึ้นมาแล้วก็เอาขุนขึ้นไปรับ ขึ้นไปรบนะครับแหมแม่ทัพต้องไปเองครับขึ้นไปรบแล้วก็ไปรับนะครับ สีดำจะทำยังไงต่อก็มาดูกันครับเดินขุนมากันนะครับไม่ให้เบี้ยของเราหงายนะครับ จังหวะนี้ก็ ต่อโคนกิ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 นกันหมดนะครับเหลือเม็ดคนละตัวเรามีเบี้ยชะเง้อหงายนะครับ เราก็จะเม็ดต่อเม็ด เขาไม่กินก็เราหมุนไป หมุนไป สามารถบีบบังคับได้นะครับ ในตำแหน่งนี้ครับ ก็สรุปหมากเรียบร้อยนะครับ ก็นำโคนครับไปต่อโคนเลยครับนะครับ สีดำจะเอายังไงครับในตำแหน่งนี้ครับ สีดำกินครับ ก็คิดว่าจะเป็นแต้มเสมอครับ แต่ สีดำอาจจะคาดไม่ถึงนะครับ ไก่เก้าฟ้าคำนวณไว้แล้วนะครับ ว่าสามารถบีบได้นะครับ สีดำกินตอบมาก็กินครับ อาวุธยาวหมดไปแล้วครับ ตัวใหญ่นะครับ สีดำเดินเม็ด ตั้งงั้นเราต่อเม็ดเลยครับนะครับ ถ้ากินงา กินมาปุ๊บขุนจะเดินไม่ได้นะครับ ขุนดำขยับเราจะขุนเบียดนะครับ ดังนั้นสีดำก็เลยไม่กินครับใช้เม็ดยกมา เราจะยกเม็ดขึ้นไปอยู่หน้าขุนนะครับ เพื่อคุมพื้นที่นะครับ เม็ดโยกครับ เม็ดโยกไม่เป็นไรครับ เอาเม็ดไปคุมไว้ก่อนครับ เม็ดกลับมาครับ เราก็จะเอาขุนไปจับเม็ดครับ เม็ดต้องหนีครับ นะครับ ถ้าเดินขุนเราก็ขยับเม็ดมาต่อ ถ้าเดินเม็ดเราก็เอาเม็ดลุกนะครับนะฮะเม็ดดำ ขยับเมื่อไหร่เป็นเรื่องนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ขยับเม็ดไปเราก็เอาเม็ดไปลุกปักเข้าไปดึงดอกบอกเพื่อนกันครับนะครับ สีดำถอยไปแล้วครับ ตำแหน่งนี้เราก็เบี้ยชะเง้อหงายครับกำเนิดกุมารนะครับ สีดำจะทำยังไงครับ ถ้าขยับมาอยู่หน้าเม็ดเราก็ไปกินเบี้ยริมนะครับ ใช้เม็ดไปผูกนะครับ สร้างความเหนียวแน่นนะครับ เราก็ใช้แม่ทัพขึ้นไปครับ ขยับเม็ดเรากินสองหนึ่งนะครับ นะครับ สีดำจะทำไงขยับเม็ดครับนะครับ แต่ไก่เก้าฟ้าไม่ใช่ขุนกินนะครับ เรามาดูกันครับนะครับ เรากินควบเข้าไปครับ สีดำกินขึ้นมาแต่เราจะไม่ใช้ขุนกินนะครับ ถ้าเราใช้ขุนกินเนี่ย ขุนจะมาติดเม็ดนะครับ แล้วเขาจะเอาเม็ดมาต่อกับเราทางทีหลังทางด้านปีกซ้ายของของสีขาวนะครับ ดังนั้นเราต้องกำเนิดกุมารอีกหนึ่งนายนะครับ ติดยศในร้อยไปเรียบร้อยครับ นะครับ สีดำมาผูกผูกก็ ยังไม่กินครับตำแหน่งนี้ใช้เม็ดอีกตัวนะครับ เราไม่ยอมเราจะไม่ยอมเสียตำแหน่งของขุนนะครับ ขุนโต้กันอยู่ดีแล้วนะครับตำแหน่งนี้ขุนขยับครับ ขุนขยับก็ เอาขุนตามขึ้นไปครับนะครับ พยายาม คุมพื้นที่นะครับ โต้ขุนไว้ก่อนตำแหน่งนี้เราสามารถ เราสามารถกินได้นะครับตำแหน่งนี้กินเข้าไปครับ สีดำกินตอบกินมากินกลับไม่โกงครับ สีดำพยายามจะออก แต่ก็ออกไม่ได้ครับในตำแหน่งนี้ครับครับ สีดำก็เลยขอยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่ก้าฟ้านะครับ ทางช่อง YouTube ก็ดีครับ หรือทางช่องทางอื่นก็ดีก็ ขอขอบคุณทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า นะครับ สวัสดีครับ